สวัสดีค่ะ แผนรักลวงใจ ตอนที่ 90-91 ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจแปลที่หน้าอ่ะครับ ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากสนับสนุนและให้กำลังใจผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิ้งค์ไว้ให้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ เข้าไปให้กำลังใจผู้แปลกันเยอะๆนะคะ แล้วก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญมากๆกดติดตามกันไว้ให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย ฉันไม่เป็นไร จะไม่เป็นอะไรได้ยังไง ก็คุณ โอ้โห ลู่ถิงเซียว ทำไมตัวคุณเหม็นขนาดนี้ กระสุนปลาร้าสวีเดน ว่ากันว่าเป็นอาหารที่เหม็นที่สุดในโลก เป็นความคิดของลู่จิงลี่ คุณชายรองนี่อัจฉริยะจริงๆ นี่มันไม่ใช่แค่เหม็นอย่างเดียวนะ แต่มันเป็นอาวุธชีวภาพได้เลยนะเนี่ย ไปเถอะ เสี่ยวเปา มันเป็นความผิดของฉัน อย่าโทษตัวเองไปเลย เขามีอาการแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว เธอเรียกเขาหลายๆครั้ง เดี๋ยวเขาก็ดีขึ้นเอง เสี่ยวเปา น้ากลับมาแล้วนะจ๊ะ ขอโทษด้วย เมื่อคืนน้าเกิดเรื่องก็เลยกลับมาไม่ทัน น้าขอโทษ น้าขอโทษหนูจริงๆ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น น้าก็ควรที่จะมาหาหนูก่อนแท้ๆ นี่คือของขวัญวันเกิดที่เสี่ยวเปาตั้งใจจะให้เธอ ให้ฉัน เสี่ยวเปารู้ว่าฉันชอบเพชร ก็แค่เพชรธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีราคาอะไรมากมาย เพียงแต่ว่าเพชรทั้ง 99 เม็ดนี้ เสี่ยวเปาเป็นคนติดทีละเม็ดทีละเม็ดด้วยมือของตัวเอง เสี่ยวเปา หนูช่วยติดให้น้าหน่อยได้ไหมจ๊ะ เป็นไง สวยไหมจ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณมากเลยนะเสี่ยวเปา นี่เป็นวันเกิดที่โรแมนติกที่สุดในชีวิตของน้าเลย ลูกจะทำให้พ่ออิจฉาไปถึงเมื่อไหร่ หนิงซี บอกเสี่ยวเปาให้เรียกหุ่นยนต์พวกนั้นกลับมาก่อน โอ้โอ้โอ้ เสี่ยวเปา หนูช่วยเรียกหุ่นยนต์พวกนั้นกลับมาก่อนได้ไหมจ๊ะ ว้าว เสี่ยวเปา หนูนี่เจ๋งสุดยอดไปเลย หนูอายุแค่5 ขวบ แต่กลับสามารถเขียนโปรแกรมพวกนี้ได้ หนูมันอัจฉริยะเกินไปแล้ว หนิงซี นี่มันไม่ใช่เวลาที่จะมาชมเชยเขานะ ฉันรู้ ถึงแม้เสี่ยวเปาเขาจะทำผิด แต่เวลาฉันรับปากให้เขาทำอะไร เขาก็ทำได้ทั้งหมด เขาไม่ทำให้ตัวเองอดอาหาร เขาไม่โยนสิ่งของตามอำเภอใจ แล้วผลที่ออกมาคือ วิธีการของเขามันยิ่งยกระดับขึ้นไปอีก ดังนั้นไม่แน่ใจว่าถ้าครั้งนี้ฉันห้ามเขาทำแบบนี้อีก ครั้งต่อไปเขาอาจจะมีวิธีการที่เหนือชั้นขึ้นไปอีกก็ได้ จริงไหม สำหรับเสี่ยวเปาเรื่องพวกนี้มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูง เพราะงั้นในความคิดฉันเราไม่ควรไปตำหนิเขาจะดีกว่า พี่ใหญ่พี่สะใภ้ทำไมพวกพี่ไปนานกันขนาดนี้ มือผมมันจะหลุดอยู่แล้วนะ รีบมาช่วยผมสักที ห้องนั่งเล่น พี่ใหญ่ พี่สะใภ้กับเสี่ยวเปาอยู่ไหนงั้นเหรอ พวกเขากำลังเล่นกันอยู่ในห้อง พี่ไม่อยากรบกวนพวกเขา ผมจะบอกว่าทำไมพี่ไม่ไปอยู่เล่นด้วยกันกับพวกเขา เรื่องที่ให้นายไปจัดการเป็นยังไงบ้าง ภายในเวลา1 เดือน บริษัทเฟิงลุ่ยของจูเซี่ยงเฉิงจะถูกลบชื่อออกไปจากเมืองนี้ทั้งหมด แล้วเรื่องหนิงซีล่ะ เจ้าหน้าที่ที่เตรียมอุปกรณ์ประกอบฉากคนนั้นให้สัมภาษณ์ว่าหนิงซีเป็นคนจ้างให้เขาทำอุปกรณ์ที่มีปัญหานั้นขึ้นมา ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์ แต่มันขึ้นอยู่กับหนิงเสี่ยวลั่ว ถ้าหากเธอเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความ หนิงซีก็ไม่มีหลักฐานจะมายืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองได้เลย และสุดท้ายหนิงซีก็อาจต้องถูกตำรวจจับ ฉันจะรอดูว่าใครที่มันจะกล้าทำ พี่สะใภ้มีพี่หนุนหลังอยู่ทั้งคน แล้วใครมันจะไปกล้ากันล่ะ ผมให้คนติดตามคนเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว ระยะนี้มันจะต้องติดต่อคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้อย่างแน่นอน และถึงตอนนั้นเราก็จะได้หลักฐานมามัดตัวพวกมัน พอถึงเวลานั้นก็ไม่รู้ว่าใครมันจะมีปัญหากันแน่ ประสิทธิภาพล่ะ วิธีนี้ดีจะตายไป จะไม่มีประสิทธิภาพได้ยังไง นี่มันจะไม่รุนแรงไปมั้ง แล้วเสี่ยวเปาล่ะ เขานอนหลับอยู่เหรอ ใช่ค่ะ ลู่ถิงเซียว พอดีฉันมีธุระด่วน หลังจากนี้3 ชั่วโมงแล้วฉันจะกลับมานะ ฉันไปก่อนนะ แล้วเจอกัน พี่สะใภ้เธอมีธุระเร่งด่วนอะไรกันนะ สั่งให้คนติดตามเธอไป เดี๋ยวผมจะไปเอง ผมมั่นใจว่าผมทำงานนี้ได้แน่นอน นอกตัวเมือง พี่ใหญ่ หนิงซี่เธอกลับมาที่อพาร์ตเมนต์เก่าของเธอ แล้วตอนนี้เธอกำลังเข้าไปในที่อยู่ของจางเฉียง ที่เป็นผู้ดูแลฝ่ายอุปกรณ์ประกอบฉากคนนั้น พี่สะใภ้เธอมาที่นี่คนเดียวทำไม หรือว่าจะมาคุยเจรจากับมันกันนะ รอเดี๋ยวนะ ผมจะใช้มือถือไลฟ์สดให้พี่ดู ใครกันวะ มีธุระอะไรตั้งแต่เช้า อ๋อ คุณหนิง คนงามนี่เอง ไม่ทราบว่ามาหาผมมีธุระอะไรงั้นเหรอครับ ฉันจะพูดแบบตรงไปตรงมา ฉันต้องการคำรับสารภาพจากคุณ ฉันอยากให้คุณพูดความจริงทั้งหมดออกมา หนิงเสี่ยวลั่ว เป็นคนทำเองทุกอย่าง ไม่ใช่ฉันจ้างให้คุณไปทำร้ายเธอ ฮ่าฮ่า คุณเปิดที่อัดเสียงไว้ใช่ไหม คุณนี่มันไร้เดียงสาจริงๆนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีทาง เพียงแต่ถ้าคุณสู้ราคาไหวล่ะก็นะ คุณต้องการอะไร เงินนะสิ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ถ้าคุณหนิงคนสวยยอมนอนกับผมสักคืน เรื่องทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้น เป็นยังไง ทางเลือกนี้ง่ายใช่ไหมล่ะ งั้นฉันก็ไม่มีทางเลือกให้คุณเหมือนกัน อะ คุณคิดจะขู่ผมด้วยปืนของเล่นเนี่ยนะ อาจารย์จาง ฉันจะไม่พูดซ้ำสองนะ ฉันยอมแล้ว ออกมาคนเดียว แถมยังเอาปืนจริงติดมาด้วย ถ้ามองไม่ผิด นั่นน่าจะเป็นบาเลตต้า 92 FS แล้วเธอไปเอามาจากไหน พี่สะใภ้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดไว้เลย เกิดอะไรขึ้นตอนที่เธออยู่ต่างประเทศกันแน่นะ ลู่ถิงเซียวฉันกลับมาแล้ว เสี่ยวเปายังไม่ตื่นงั้นเหรอ งั้นฉันขึ้นไปหาเขาดีกว่า หนิงซี เธอไปไหนมา จัดการเรื่องส่วนตัว ฉันขึ้นไปข้างบนก่อนนะ อะ ลู่ถิงเซียว คุณทำอะไร มือคุณไปอยู่ตรงไหนกัน ถ้ายังไม่หยุดฉันจะสู้แล้วนะ ถ้าทำคุณบาดเจ็บก็อย่าโทษฉันก็แล้วกัน เธอก็ลงมือเลยสิ บ้าจริง นี่คุณต้องการทำอะไรกันแน่ คุณคิดว่าฉันไม่กล้าทำอะไรคุณใช่ไหม ทำไมถึงไม่กล้าลงมือกับฉัน เออ นั่นสิ ทำไมล่ะ ปกติถ้าเป็นคนอื่น ฉันซัดหน้าหงายไปแล้วแท้ๆ นี่คืออะไร อธิบายมา ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแผนรักลวงใจ ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรต้องขออภัยด้วยนะคะ เสียงอาจจะแปลกๆไปบ้างเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญมากๆกดติดตามกันไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจแปลที่หน้าอ่ะครับ เดี๋ยวแปะลิ้งค์ไว้ให้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ